ทำนายฝัน สวัสดีค่ะ นราวดีมีเรื่องเล่านะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงความฝันเรื่อง ฝันว่าได้ขับรถนะคะ เราอาจจะในฝันนั้น เราอาจจะได้ขับรถไปในที่ต่างๆ หรือว่าขับรถไปเรื่อยๆ ไม่ว่ารถคันนั้นจะเป็นรถของคุณ หรือว่ารถของใคร เดี๋ยวเรามาดูความหมายโดยรวมกันนะคะ ช่วงนี้เลย อันดับแรกที่ว่าเด่นชัดเลยก็คือว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ย้ายที่อยู่ ย้ายที่ทำงาน ย้ายแบบเขาเรียกว่าย้ายข้าวย้ายของ อาจจะได้ไปในที่ที่คุณไม่ค่อยคุ้นเคย แล้วก็ที่แน่ๆเลยถามว่าไปแล้วดีไหม เปอร์เซ็นต์ที่จะมีเรื่องดีๆในการเดินทางนั้นน้อยมากนะคะ เพราะว่าการเดินทางขับรถนั้นจะเป็นเรื่องถึงความเหนื่อยล้า หรือว่าถึงความที่แบบว่าคุณต้อง คุณต้องคิดให้รอบคอบเหนื่อยกับการกับงานเกี่ยวกับเรื่องย้ายที่อยู่อะไรประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้ในหัวคุณก็จะมีแต่เรื่องนี้ทั้งนั้นเลย แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือว่าถ้าเกิดช่วงนี้ใครที่เพิ่งรู้จักกับคุณ แล้วก็ คุณเพิ่งได้เพื่อนใหม่ อย่าเพิ่งพาเข้าบ้านนะคะ เพราะว่าถ้าเกิด ถ้าเกิดพาเข้าบ้านหรือว่าทำความรู้จักกับคนในบ้าน ทำตัวสนิทกันเกินไป โอกาสที่ทำให้คุณเดือดร้อนนั้นเยอะมาก เพราะว่าถ้าเกิดในบ้านนั้นคุณไม่ค่อยลงรอยกับผู้ใหญ่หรือว่ากับแฟนคุณแล้วไม่ชอบให้แบบคบพบปะเพื่อนฝูงมาก อันนั้นยิ่งจะทำให้เรื่องราวใหญ่โตไปอีกนะคะ ช่วงนี้กับเพื่อนใหม่ๆหน้าใหม่ๆก็อย่าเพิ่งให้ความสนิทจนเกินไปนะคะ ให้ระวังตรงนี้ไว้ด้วย เรื่องความรักคนโสดมีแพลนว่ามีคนมาจีบนะคะ แต่ก็ยังไม่ใช่คู่แท้ ยังสามารถคบได้เรื่อยๆนะคะ ไม่ถือว่าแย่ คนที่มีแฟนอยู่แล้วช่วงนี้ เขาบอกว่าการเดินทางไปกับคนรัก เดินทางอาจจะไปเที่ยวไปไหว้พระหรือว่าไปกินข้าวกินอะไร จะทำให้คุณพบกับโชคดี อาจจะทำให้แบบประมาณว่าถ้าเกิดสถานการณ์ในครอบครัวของคุณช่วงนี้ยังตึงๆอยู่ ที่เด่นชัดก็คือว่าอาจจะพาเข้าไปเปิดหูเปิดตาบ้างนะคะ แล้วก็ให้ระมัดระวังคำพูดคำจาด้วย การเงินช่วงนี้นะคะ เรื่อยๆเฉยๆ ยังไม่มีอะไรเด่นชัด ยังแบบว่า ยังไม่มีอะไรที่โดดเด่น อาจจะไม่ได้มีลาภลอย อาจจะไม่ได้มีแบบเงินในกระเป๋ามากมาย แล้วก็ที่สำคัญช่วงนี้ เขาบอกว่าให้ save save ไว้ด้วยนะคะ รายจ่ายที่ไม่สมควรจะจ่าย ก็อันไหนที่ระงับได้ก็ระงับไว้ก่อนนะคะ ส่วนเรื่องโชค โชค ความหมายของความฝันว่าขับรถนั้น ถ้าเกิดเป็นรถตัวเองนะคะ เขาบอกว่ารถจะให้โชค ให้ซื้อทะเบียนรถนะคะ ส่วนใครที่ว่าไม่รู้ว่าเป็นรถใครประมาณนี้ก็ให้ซื้อเลขแปดกับเลขสี่นะคะ แต่เลขที่เด่นชัดก็คือเลขสี่ แต่ถ้าเกิดคุณบังเอิญฝันว่าไปขับรถ สิบแปด ล้อ สิบหก ล้อ บางคนเขาก็จะถือเป็นเคล็ดจำนวนล้อรถแต่ส่วนใหญ่โดยมากนั้นก็จะเป็นเลขสี่นะคะ ถ้าเป็นมอไซค์คนเขาจะตีเป็นเลขสองประมาณนี้ เด่นชัดคือเลขแปดกับเลขสี่นะคะ เอาละค่ะ โชคดีกับความฝันนะคะ ฝันร้ายก็ขอให้กลายเป็นดี ฝันดีก็ขอให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป อย่าลืมกดติดตาม กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ